จริงดิ ฮุนเซนเปิดทางให้ฝรั่งเศสขุดน้ำมันในอ่าวไทย ผมก็เพิ่งได้ยินข่าวลือหนาหูมาเมื่อวาน ข่าวว่ากัมพูชาอนุญาตให้บริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสสำรวจและขุดเจาะน้ำมันในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ผมเลยรีบไปสืบมา ข่าวว่ากันว่าพื้นที่นี้มีทรัพยากรน้ำมันมหาศาล และกัมพูชาอยากจะเร่งพัฒนารายได้จากทรัพยากรของตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย จริงดิพี่ แล้วเราจะยอมเหรอวะ เพื่อนผมถามด้วยความตกใจ มันเป็นพื้นที่ทับซ้อนนะเว้ย ผมเองก็คิดเหมือนกัน เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย ถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลไทย แต่ถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และการเจรจาเรื่องเขตแดนทางทะเลที่คาราคาซังมานาน สรุปคือยังต้องติดตามข่าวนี้อย่างใกล้ชิด เพราะมันอาจจะเปลี่ยนภูมิทัศน์พลังงานในภูมิภาคนี้เลยทีเดียว ผมจะรีบอัปเดตให้ทุกคนทราบทันทีที่มีความคืบหน้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ